สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับมิ้งค์เซอร์วิสนะครับ ตัวนี้จะเป็นอะไหล่ Toyota Corolla AE EE 110ถึงตอง1นะครับ เป็นของ หน้าหนูตูดเป็ดนะครับ วันนี้มี ไฟหน้ากับไฟมุมนะครับ เป็นโคมเพชรดำมุมเพชรดำนะ ใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไฟหน้านะ ไฟหน้าบวกไฟมุม เป็นงานจีน TYJ นะครับ โคมเพชรดำมุมเพชรดำ งานจีน TYJ ราคาชุดละ 1,599 บาทนะครับ ฟรีขนส่งเอกชนนะครับ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแต่ง ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ เป็นงานจีน TYJ ลูกค้าไม่ต้องแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ สามารถเอาไปใส่แทนของเดิมได้เลยนะ AE 110ถึงตอง1หน้าหนูตูดเป็ดนะ ไฮท็อกใส่ไม่ได้นะครับ ไฟหน้ารุ่นนี้นะ นี่ ไฟมุมก็มีแถมหลอดไฟให้เลยนะครับ เอาไปใส่ได้เลย แต่ไฟหน้าต้องใช้หลอดไฟหน้าเดิมนะ ลูกค้าจะเอาไปใส่หลอด LED หลอดซีนอนสามารถใส่ได้เลยสำหรับโคมเพชรดำมุมเพชรดำ งานจีน TYJ 1,599 บาทฟรีส่งเอกชนเท่านั้น ไม่มีเก็บเงินปลายทาง สนใจสินค้าโทร 096-2941961 นะครับ แล้วก็มีบังแดดหลัง บังแดดหลังจะเป็นงานอะคริลิกสีดำทึบนะครับ เป็นงานอะคริลิกแท้นะ มีกาว 3M พร้อมเอาไปติดตั้งได้เลย เป็นของตรงรุ่นนะครับ AE 110ถึงตอง1นะครับ บังแดดหลังชิ้นนี้นะ นี่ เป็นแก๊ปหลังนะ สามารถใช้งานได้จริงนะครับ บังแดดได้จริงเนาะ ชิ้นละ 1,150 บาทฟรีส่งเอกชนนะครับ บังแดดหลัง อยากสวยอยากซิ่งอยากเท่ทักแชทกันเข้ามาได้เลยครับ หรือว่า ใครต้องการพลาสติกซุ้มล้อ พลาสติกซุ้มล้อหน้านะ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกซุ้มล้อหน้า 1 คู่นะครับ ซ้ายขวาเลย ราคา 950 บาทนะ พลาสติกซุ้มล้อหน้า AE 110ถึงตอง1วันนี้มีไฟหน้าบังแดดหลัง แล้วก็พลาสติกซุ้มล้อหน้า แล้วก็มีแผ่นใต้เครื่องนะครับ แผ่นใต้เครื่องใส่ได้ทั้ง AT แล้วก็ MT เลยนะ ชิ้นคู่นี้ราคา 1,050 บาทฟรีส่งเอกชนนะครับสำหรับแผ่นใต้เครื่องนะ เป็นงานเทียบแท้ นี่นะครับ ทุกชิ้นเลยนะครับ เป็นงานเทียบแท้ทั้งหมดเลย หรือว่าของเทียมนั่นแหละ ของคุณภาพดีนะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลย ของตรงรุ่น ใครสนใจชุดไหนชิ้นไหนสอบถามกันเข้ามาได้เลย พลาสติกซุ้มล้อหน้าบังแดดหลัง ไฟหน้าบวกไฟมุมแผ่นใต้เครื่อง Toyota Corolla AE EE 110 ถึงตอง 1 นะครับ สนใจสินค้าโทร 096-294-1961 นะครับ สินค้าไม่มีเก็บเงินปลายทางนะ ส่งขนส่งเอกชนทั่วไทยเลย วันนี้ก็มาไลฟ์สดเท่านี้นะครับ ไฟหน้าไฟมุม แผ่นใต้เครื่อง บังแดดหลัง พลาสติกซุ้มล้อหน้า เอาสั้นๆพอเนาะ ใครสนใจก็โทรเข้ามาได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจมิ้งค์ เซอร์วิส แล้วก็คุณเอ๋เมืองฉะ บังแดดหลังชิ้นละ 1,150 บาทครับ ฟรีส่งเอกชนนะ เป็นงานอะคริลิกนะครับ สีดำทึบเลยตรงรุ่นเลยครับ หน้าหนูตูดเป็ด บังแดดหลังตัวนี้ใส่ได้ถึงไฮทอล์กเลย ให้ดูใกล้ๆกันนะครับ มีของพร้อมส่งตอนนี้เลยนะครับ คุณเอ๋ ตัวนี้จะเป็นด้านหลังก็จะเป็นกาว 3M แบบนี้นะครับ มี 3M พร้อมเอาไปติดตั้งได้เลยนะ เหนียวหนึบแน่นอนครับกาว 3M ตัวนี้นะ 1,150 บาทฟรีส่งเอกชนนะครับ คุณเอ๋เมืองฉะ ถ้าสนใจก็ทักแชทมาได้เลยครับ ตอนนี้ยังส่งของทันอยู่นะ แผ่นใต้เครื่องก็คู่ละ 1,050 บาท โคมเพชรดำมุมเพชรดำ งานจีน tyj ตัวนี้จะเป็นงานจีน tyj นะ 1 ชุด 4 ชิ้น 1,599 บาทนะครับ โคมไฟหน้าก็จะมีหมวกไฟด้วยเนาะ ข้างในตัวนี้ก็จะเป็นลมดำนะ แล้วก็เป็นโคมเพชร ลูกค้าจะเอาไปใส่หลอดธรรมดา หรือว่าหลอด LED หลอดซีนอน สามารถใส่ได้เลย ใส่ได้ทุกหลอดเลยนะ แล้วก็พลาสติกซุ้มล้อหน้านะครับ คู่ละ 950 บาท วันนี้มาไลฟ์สดเท่านี้นะครับ ใครสนใจชุดไหนชิ้นไหนก็สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลย วันนี้ไปแล้วครับ